สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง SUPER_BIKER_SPARK_135 ครับ วันนี้เราอยู่ที่ค่ายมวย พอดีผมไปเจอพวกอะไร YouTube แล้วก็พวก TikTok นะเยอะแยะที่เขาทำกันเป็นดันพื้นนะครับ แบบเนี้ย แบบใบโพธิ์เนี่ย วันนี้ผมก็เลยจะมาลองทำดูว่าเราจะทำได้ไหมนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะทำได้กี่ครั้งนะไปชมพร้อมกันเลย นะ นี่นะครับ ใบโพธิ์อย่างนี้เนาะ ขาชิดนะครับ นี่ อ้าว เริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 ได้ทั้งหมด 31 ครั้งนะครับ เดี๋ยวอาการเริ่มเหนื่อยแล้ว หลังจากซ้อมมา แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปต่อไปมาอัปเดตกันว่าท่าเนี้ยผมจะทำเพิ่มได้เท่าไหร่ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ